DYNASTY TILETOP ผู้นำด้านการผลิตและจัดจำหน่ายกระเบื้องเซรามิกและพอร์ซเลนรายใหญ่ที่มีจุดจำหน่ายครอบคลุมทั่วภูมิภาคในประเทศไทย 201 สาขา ได้จับมือกับ MATTRESS CITY ผู้ค้าปลีกที่นอนและเครื่องนอนชั้นนำของประเทศ เพื่อสร้างความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ที่จะเปลี่ยนโฉมประสบการณ์การช้อปปิ้งสินค้า ตกแต่งบ้านและวัสดุก่อสร้าง ความร่วมมือนี้นอกจากจะเป็นการขยายฐานลูกค้าและเสริมความแข็งแกร่งให้กับทั้งสองธุรกิจแล้ว ยังเปิดโอกาสในตลาดการลงทุนและหุ้นค้าปลีกของไทยที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงด้วย
ถ้าพูดถึงความพิเศษนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องของผู้ผลิตมากกว่าผู้ผลิตอย่างเราทั้งคู่นะครับมาเจาะตลาดเองนะครับมาถึงกลุ่มผู้บริโภคเองมากกว่านะครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับ สินค้าที่มาจากผู้ผลิตโดยตรงนะครับ เราได้แสดงนวัตกรรมที่เราผลิตขึ้นมาทั้งคู่ในประเทศไทยโดยตรงนะครับ
ออกก็ผมว่าDynasty ก็มีฐานลูกค้าของ Dynasty อยู่แล้ว แล้วทางเราก็ มีสื่อการตลาดในมือค่อนข้างเยอะแล้วก็ aggressive ผมว่าลูกค้าของเราก็เป็นลูกค้า Dynasty ลูกค้า Dynasty ก็สามารถเป็นลูกค้าเราได้ผมว่า มันก็เลยกลายเป็นว่าสมมติเรามีลูกค้า1คน Dynasty มีลูกค้า1คนมันก็กลายเป็น2คน นะครับสำหรับแต่ละสาขาที่เราร่วมมือกันนะครับ Dynasty
ถ้าใน store ของ Dynasty นะครับปกติเราจำหน่ายกระเบื้องและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเช่นพวกกาวซีเมนต์กาวยาแนวคิ้วบัวต่างๆนะครับรวมไปถึงเราก็เริ่มมีพันธมิตรเข้ามาจอยกับเราด้วยนะครับพันธมิตรของเราก็อย่างเช่นทาง Grand Home นะก็ได้ให้เกียรติมาจอยร่วมกับเราก็มีขายสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็มีบริษัท Nano Wood มี Wood Smith นะครับมี DP นะครับที่มาขายคิ้วอลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของ Dynasty เนี่ยเกี่ยวกับการตกแต่ง พื้นผนังค่อนข้างจะครบอยู่แล้วครับแล้วก็พอมาได้ MATTRESS CITY เข้ามาร่วมอีกนะครับก็เลยเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของห้องนอนก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าทาง MATTRESS CITY เนี่ยสินค้าหลากหลายมากแล้วก็มีหลายระดับนะครับเจาะกลุ่มลูกค้าได้หลากหลาย นะครับ
ตอนนี้กำลังก่อรวม ที่เปิดแล้วแล้วกำลังก่อสร้าง8สาขาแล้วกำลังที่จะเริ่มออกแบบอีกประมาณ15สาขาครับผม กลุ่มเป้าหมายจริงๆกลุ่มเป้าหมายของเราก็คล้ายๆกันนะครับคือคนที่มา Dynasty กับคนที่มา MATTRESS CITY เนี่ยคือคนที่ หา วัสดุตกแต่งหรือ สินค้าตกแต่งบ้านนะครับผมก็ว่า อย่างที่พี่มารุตบอกก็คือเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เกิด convenience ให้กับผู้บริโภคด้วยคือมาปุ๊บอ้าวไอ้ตรงนี้มีสามารถช็อปตรงนี้ได้แล้วในนี้ก็จะมีอย่างที่พี่มารุตบอกก็คือมี หลาย ๆ อย่างไม่ใช่แค่กระเบื้องนะครับทีนี้เรามาเราก็เป็นส่วน add value ให้กับ property ของทาง Dynasty ด้วย ใช่ครับ คือถ้าเกิดซื้ออะไรก็ได้ของ Dynasty เอาบิลไปเนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าของ Dynasty ครับผม
เช่นเดียวกันครับก็ถ้าซื้อสินค้าของ MATTRESS CITY ไม่ว่าจะที่ไหนนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อที่ Dynasty เนี่ยทั่วประเทศเลยก็สามารถนำใบเสร็จของ MATTRESS CITY เนี่ยที่ มีที่นอนมีฟูกของเขาอยู่เนี่ยไปลดสินค้าของเราที่ Dynasty ได้200สาขาทั่วประเทศเลยครับ ของเราอะครับก็เข้าไปที่ dcc2u.com นะครับ dcctoyou.com นะครับแล้วก็จะมี list สาขาทั่วประเทศเลยครับสามารถสแกน QR แล้วก็เปิดใน Google Maps ได้เลยครับ
ในคนส่วนของเราก็ เว็บไซต์ mattresscity.com ก็สะกดง่ายๆครับ mattress แล้วก็ city.com เข้าไปก็จะมี list สาขา อัปเดตทั้งหมด ครับผม